มะพร้าว
Coconut
มะพร้าวอ่อน
Young coconut
บักพร้าวห้าว
มะพร้าวยังเกาะ
มะพร้าวห้าว
มะพร้าวห้าว The coconut and the สดิดสดิ่ง มันห่าวมันสดิดสดิ่งเสียพอเนี่ย
มะพร้าวเผา
เอาว่าท่านเบิร์ดจะติดมะพร้าวเดี๋ยวนี้
บักพร้าวเผา
ว่าจะออกมาเบิร์ดสวนปุติงมะพร้าวเผา มะพร้าวเผา The coconut and the ชาปนกิจ เอาเหมือนเศร้าเลย
คือสิว่าชาปนากิจ
เอาชาปนกิจกับเผาเนี่ยเนาะ
แล้วก็ชุดตรวจการประมงน้ำจืดข้างบนรัฐนะครับ ตามไล่ล่าจระเข้นะครับ <laughs> จระเข้
อีแม่เพิ่นบ่ฮู้บ่ว่าให้เล็มผมออกหน่อยๆเบิ่งเหียนเบิดเลย
อย่ามาจมเด้อ เดี๋ยวเอาแบตเตอเลี่ยนไถหัวคือหลวงพ่อซะดอก
ลุงทำผมร้านไหน หัวกูงอโคตรพ่อมึง สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีทุกคนนะฮะ
มันลืมกระเป๋าไว้ในส้วมขี้
โอ้ในห้องน้ำครับ
เปิดดูตะกี้เจอฟอยดูดมา ลองเปิดออกดู โอ้โหยาบ้า แถมมีกัญชาอยู่เต็มกระเป๋า มึงดูดกัญชาหรือมากันแน่ เดี๋ยวกูจะแย่ให้รีบมาเอา มึงนั่งโต๊ะไหน ใช่มึงหรือเปล่า มาเอากระเป๋า มึงคืนไป
ฟองละ10 บาท ถ้าซื้อฟองเดียว ฟองเดียว10 บาท ถ้าสองฟอง สามฟองสามฟองเท่าไหร่ สามฟอง15ฟองเดียวเท่าไหร่นะ
โอ้ยมือนี่มันคือฝนที่ตกใช่ปะ
มันฝนสิตก
มันก็คืมคือกวนแต่เพิ่น
มันเป็นน้ำแว่นตาดำเจ้า
เหรอ
เป็นอย่างนี้จะกล้าใส่แว่นตา
เอาก็ใส่แหละเนาะ อายคน บางอาย
อายให้หยัง
อายตัวผู้ใดกะว่าคือลิง
เกิดขึ้นมานี่จะแม่นมันยากจะแม่นมันลำบากเกิดมาเป็นคนต้องอดทนปัญหาต่างๆ ตกละบางเป็นบ่าวเป็นแพ้วก็อยากไปหาแซวเล่นสาวนำหมู่อยากมีคู่นำเขา
เช้าก็งอน ไอสัตว์ นั่งในรถก็งอน งอนแม่งทั้งวัน
ใครงอนมึง
ขนตา เฮียงอนแต่เด็กแล้ว งงผายเลยแม่ง
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จะไปรู้ได้ไง ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
ยังไม่รู้ ไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ต้องถามแพทย์อยู่นะ
ไม่รู้ ใครจะไปรู้อ่ะ
ผมไม่รู้คุณรู้ไหมล่ะ
ไม่มีก็บอกไม่มีอยู่แล้วจะถามอะไรอีกอ่ะ